นก นก เอา แม่สินั่งจังสิละ นี่นะ เบิ่งดูนี่ว่าสินั่งจังสินี่ โอ้ยก็สิพาหลานตีลังกาแล้วบาดนี้
เป็นหยังนะ
ดี จุดนกนี่นะ
อ๋อเออไม่เลย สัตว์น่ะมันเห็นชี้หน้าไหม
ก็สิมาถามตัวมันไปนี่ก็สิบ่ให้แม่กูบ่ว่า
ภาษากินมันเปรี้ยว
แม่ก็บ่กล้าเว้าเนาะเขาก็คือว่า น่าเกลียด
เดี๋ยวอยากเอามือเข้าไปช่วยเลยเดี๋ยวก็จะหา
อืม
เป็นลูกไม่ดีด่า
ไม่เอาค่ะพี่น้อง ไม่เชื่อ สิว่าไปว่าดูถูกเขาถูกเขายาก
อืม
กินแม่มันอืดอ่ะ กินไหมปิ๊ก ปิ๊กกินไหม หน่อยกดกระบดไปบ้าน มันอยู่ไก่เนาะมันเลยมาเร็วเนาะ
อันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่อันนี้ของแม่
เอาสิกดเลิก กดอันนี้ก็บ่ได้ โอ้ยเป็นอะไร
เนี่ยชอบกินอย่างเงี้ย
อืม อันนี้อีกอย่างนะ
นักเก็ต
อ๋อ แกเอาน้ำให้แม่กินก่อนที่บ่เย็น ติ้ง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 ตะเลงตะเลงน้ำยังไม่ได้อาบนะครับพี่นกครับวันนี้ครับ ผมยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผมเลียปากรวบๆแล้วนะครับ <laughs> เพราะผมอยากกินครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย <laughs> นก <laughs> ติ้งติ้งติ้งตะเลงติ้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 งตะเลงติ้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 ง ติ้งตะเลงติ้งติ้งติ้งตะเลงตะเลง
น่าจะบ้านในสุด มีลูกหน่อยก็ต้องสั่ง
สั่งให้แม่ แม่ได้ดิเขาไปเฮ็ดงาน
เอาเพลงง่ายหรอ มีตาร้านเหมือนกัน
ก็ยังว่าอันลวกแล้วผัดอันยังไปอันไปรื้อตู้เย็นผัดไปเห็นตู้เย็น งัดตู้เย็นออกเอามาแช่น้ำนะอันข้างล่างโอ้ กลับไป เละ
มันสร้างนะ
โอ้โหจะเหม็นยาว อู้หูหูหูเอ้ายายวันว่าสิส่งของมาให้ก็เลยโทรไปว่าเจ้าได้ที่อยู่แล้วติหรือว่าเรามีที่อยู่เฮาอยู่แล้ว คือจังไดคือบ่บอก อืม มือตาลางคุณซะเนาะ <laughs> บ่หาผ้าอ้อมมาให้แม่ เพื่อน มา กิน
ลูกข่อยแม่น กินว่าได้หรอกมั้งละ
ตำข้าวปุ้น
หายงอนป้าอ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะเพื่อน มาตำข้าวปุ้นให้ แซ่บๆ โอ้ยเมื่อวานไปร้องเพลงบ้านไอ้นูน่าไหม โอ้ย เหนียวโอ้ยไอ้ อิหยังก็ เหนียวอิหยังก็พันจันใส่หะนะ <laughs> สายอะ วันศุกร์เขาสิมาส่งเนาะเขาสิมาส่งอันนี้มาแล้วเปลี่ยนเป็นวันศุกร์ เขาสิบ่สังเกตบ่ว่าเขามาหยังของคือเรื่อง
กล่องก็มี
คนอื่นเกินดีเอาอีหยังคือเป็นแต่แสบแท้บัด
หนึ่ง
โอ้ยดีดใส่เนื้อตาหลานซะเนาะ
มีซอสมี
โอ้น่าทานอ่ะโอ้ย <laughs> นี่นะ อันนี้แน่ โอ้ย จะเหม็นเด้โอ้ยจะเหม็นยาว
เออนะ
เออ
คิดกินไม่ได้หรอ โตก่อนนะ มันมีผลนะจะโต
สิดีดใส่ตาหลานอยู่เฮ้ย อยากหัวเลยปิยะ เหนียวเหนียวอัน เหนียวพันยันใส่วะ <laughs> กินข้าวกันยัง ฮะ ปิยะเธอกินข้าวกันยังข้าวเที่ยง จิ้มนะคะมึงมาเคยข้าวหนา
กัดตรงไก่เด้อ
นี่ค่ะ อร่อย โอ้ยอยากกินไก่ก็อยาก <laughs> เอากินกินกิน
มามา
บ่กินโลโตฮะ ลาก็ ทางรถพันเนี่ยเนาะ ส้มวัวครับว่าสันปาด เราเป็นตะแซบ ปลากระเทียมหมกพริกดิบ
อืมเพราะว่าคือหมูเขาปาก ปากเพิ่นชมพู่อองตองเนาะ
ปากสีชมพูอังตัง ข้าวปุ้นใครครับ ข้าวปุ้น เรนูนคร บ้านเราเองเพื่อน บ้านเราเอง 120กับเก่าเก่า นี่หยัง บ่เข้าใจ อะไร120 120ทับเขาเก่าบ่ ช่วงด่วนยังติดเดียว ราคา ราคาอะไร อันนี้ดิราคาอันนี้บ่ ผมกดดูแต่ตะกร้าอ๋อ แมนแมนแมนเพื่อน นี่ละเฮาสั่งอันนี้ละ อันปลาร้าบ่เข้มนะ
ก็ ข้าวปุ้นข้าวมันก็จั่งซี้ล่ะ
เพิ่ นมากินเด้เมียเลยสั่งที่หลังเลยว่า แมนนี่ละไออยู่ในลาซาด้าก็มีคือราคาเดียวกันเลยเฮาแตะ นี่แหละแซ่บ ข้าวปุ้นแห้งเขามันจะมีข้าวปุ้นเปียก ข้าวปุ้นไอโอ้ย ยาวคัก ดูช่องนี้แหละครับ อยู่ตรงตัวเอสทางล่างอ๋อ แม่
ทำไมเส้นมันยาวจัง
เส้นยาวมากเลย เป็นข้าวปุ้นแห้ง เป็นข้าวปุ้นสด ข้าวปุ้นสดนะแล้วก็ อันนี้ แบบปวดขาปวดแข้งกินได้อ่ะอันนี้ค่ะคือว่าเป็นแป้งหมักเนาะเป็นแป้งสด เจ้าของก็เจ้าจะรีวิวเองเลยแหละ มันนั้นตำก็แซ่บแซ่บ
เอ๊ะ
ตำกระแซ่บแซ่บเนาะกินอยู่ผู้เดียว เฮ็ดไปเฮ็ดสองงอนึงลืมไปว่าเจ้าของมันมา โอ้ย กินอยู่ผู้เดียว
แบ่งเวลานะ แบ่งเวลา
อาบน้ำให้ในเด้อไป
ป้าเขาว่าอย่างป้าฝากนะ แบบตั้ง300กว่าบาท
ฮะ
เพราะว่าตั้งของเป็น300กว่าบาท
นี่บ่
เรื่องแบบนี้นะ
เพื่อนห้องไปมาไปไหนครับ ร้องเพลงบ้านไอ้หนูนามั้ง ร้องเพลงอยู่บ้านไอ้หนูนาพาลุย เอานักเก็ตมาให้แม่อันหนึ่ง กิน มีนักเก็ตมีไก่น้ำบ่ ไก่เป็ด มีแต่เหงือกมันก็เป็ด ว่างกับพากันไปร้องหั่นล่ะ ไปมากิน
คนอยาก
ตาอยากดีล่ะโอ้
อีก15 วันเนาะป้อนกล้วย
อีกจะมือค่ะ
15
เอาไปเอาไป คนลำบาก
อืม
แล้วก็มาหุ้ง กล้วยคำนึงบักฮุง
ฟักทอง
บอมือแรง อันนั้นละอันนั้นลำไส้เกิน
น้องพูดถึงว่า
อืม
สำหรับกินนะ
แม่
อื
โอ้ยใช่ได้
ม
จักหน่อยเศร้าเป็นนั่งกินถือบ่ได้หรอก
ไม่ได้ ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
ขอบคุณมากนะเพื่อนเฮาขึ้นเฮาบ่ค่อยมีไผดอกเพราะเฮาบ่เคยแว่น เฮาก็ขึ้นไปส่งงานที่อยู่ไป
พี่กินหายงอนต่อไป เรียกว่าหายคักหายแน่ เมื่อไหร่ยายปุ๊จะถูกรางวัลที่หนึ่ง ขี้ค้านทำงาน พวกหลานก็ ขี้ค้านเลยเนี่ยให้ฝ่ายออกมาไปฝ่ายค้านเฮ็ดงาน
หกล้านไม่ให้ออก ปิดบ้านให้ตาลักไปอยู่พุ่น
ปันก็
ฝันนะ ฝันแน่ล่ะคนเฮา
มันหมอเขามีไงมีหน้าก็ดีเนาะ สวนไปนะ
โอ้ยจะเป็นยาว <laughs> มองนี่ โอ้ยอีแม่อีพ่อเอ้ย มันต้องใส่มือคือเขากินเนาะ
จับหลานไงเลยบ่อยากใส่
หืม
เดี๋ยวก็จับหลานก็เลยแบบบ่อยากใส่
ก็นั่นแหล้ว อร่อย เดี๋ยวทำให้กินมันนั้นอร่อย สั่งเลย โอ้ย ตัดเลย
หมุนเนี่ยหมุนหมุนอะ คนไปคนมาคนมาคนไป ไม่แบบพักมุงพักกันจองนะ
แม่ ถ้ากันจ่องว่ามันมีแต่หน่วยแบบเป็นหัวแบบ มันแก่แหละ
ฉันตื่นรอบนึงนกหายโมงอีกกะนับก่อน
มันกินยา ข้างก็อันนี้ยา
ใบเลือกตั้งมันนั่นไม่เห็นของมัน ส่งหยังกะด้อกะเดื้อ
อันเอียงอีก
แบบผู้แบบ อันนี้นะ คนลงสมัครนะ เขาเฮ็ดใบปลิวให้ไปแจกอะนะ จ้างแจก
อสม. ยายนี่ล่ะ อสม. มาดูจนฮู้ เพื่อนเฮาขอตัวลงเด้อ บ๊ายบาย